สวัสดีเด็กๆชั้นป หก ที่อยู่ทางบ้านนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ เรียนออนไลน์วิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ มาพบกับครูนิอีกเช่นเคยค่ะ และสำหรับเด็กๆชั้นป หกทับสอง ในวันนี้นะคะ ครูนิจะพาเด็กๆมาศึกษากันในเรื่องประโยชน์ของหินและแร่นั่นเองค่ะ สำหรับประโยชน์ของหินและแร่นะคะ เด็กๆ หินและแร่ประกอบหินนะคะ มีหลายชนิดนะคะ ซึ่งแต่ละชนิดจะมีลักษณะและมีสมบัติที่แตกต่างกันนะคะ มนุษย์เรานะคะจึงนำหินและแร่ประกอบหินนะคะ มาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันในลักษณะต่างๆได้ดังต่อไปนี้เลยนะคะ เด็กๆดูที่ภาพแรกนะคะ จะเป็นภาพยาสีฟันใช่ไหมคะ เด็กๆ ยาสีฟันนะคะ เป็นการนำแร่ฟลูออไรด์นะคะ ซึ่งเป็นแร่ประกอบของหินอัคนีนะคะ มาเป็นส่วนผสมในยาสีฟันนั่นเองนะคะ ส่วนภาพที่สองนะคะ จะเป็นอะไรคะเด็กๆ กระจกรถใช่ไหมคะ อ่า กระจกตัวนี้นะคะ จะเป็นการนำแร่ คลอสนะคะ มานะคะ แร่คลอสเนี่ยจากหินทรายใช่ไหมคะ ซึ่งจะมีความแข็งมากนะคะ มาใช้ทำกระจกนะคะ หรือว่ากระดาษทรายนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ภาพนี้นะคะ อ่า ภาพนี้นะคะเป็นหินลับมีดนะคะ หินลับมีดเนี่ยเป็นการนำหินทรายนะคะ มาทำเป็นหินลับมีดนะคะ เพราะว่าจะประกอบไปด้วยแร่คอร์สที่มีความแข็งนั่นเองนะคะ เราจึงนำมาใช้ทำเป็นหินลับมีดได้นะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆเห็นภาพนี้ไหมคะ อันนี้คืออะไรคะ สร้อยคอนะคะ หรือว่าทองคำนะคะ เป็นการนำเอาแร่ทองคำนะคะ ซึ่งเป็นแร่ประกอบหินนะคะ เป็นแร่ประกอบของหินตะกอน หินอัคนี และหินแปรนะคะ มาทำเครื่องประดับนั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะใช้ในกระบวนการผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ อ่า ภาพนี้นะคะเป็นกระเบื้องใช่ไหมคะ กระเบื้องปูนะคะ ซึ่งกระเบื้องตัวนี้นะคะ เราจะนำหินแกรนิตนะคะ มาปูพื้นนะคะ เพราะประกอบไปด้วยแร่ที่มีความแข็งและมีสีสันที่หลากหลายนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ อ่า เด็กๆทราบไหมคะว่าหุ่น อ่า หุ่นในภาพนี้นะคะ เป็นอะไรคะ ทำมาจากอะไรคะเด็กๆก็คือเป็นการนำหินอ่อนนั่นเองนะคะ นำหินอ่อนที่แปรสภาพมาจากหินปูนนะคะ ซึ่งจะมีเนื้อหินที่แน่นมากนะคะ มาใช้สร้างอาคาร แล้วก็สร้างเป็นประติมากรรมต่างๆนะคะ และนี่ก็เป็นการนำ หินและแร่นะคะมาใช้ ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะ ต่อมานะคะวันนี้นะคะครูนี้ก็จะมาสรุปเนื้อหาเรื่องหินในธรรมชาตินะคะ ซึ่ง เราก็จะแบ่งออกเป็นสามหัวข้อใช่ไหมคะเด็กๆไม่ว่าจะเป็นการเกิดหินนะคะ วัฏจักรหิน แล้วก็ประโยชน์ของหินนั่นเองนะคะ มาสรุปกันที่หัวข้อแรกนะคะ ก็คือการเกิดหินนะคะ การเกิดหิน หิน อัคนีนะคะ มาดูที่หินอัคนีพุนะคะ จะเกิดจากการปะทุของภูเขาไฟนะคะ แล้วทำให้แมกมาพุ่งขึ้นมาอยู่บนผิวโลกนะคะ เราจะเรียกว่าลาวานะคะ เมื่อลาวาเย็นตัวลงก็จะกลายเป็นหินนั่นเองนะคะ ต่อมาหินตะกอนนะคะ หินตะกอนเนี่ยก็จะเกิดมาจากซากพืชนะคะ ซากสัตว์และตะกอนต่างๆนะคะ ถูกพัดพาไปสะสมในท้องทะเลเป็นเวลานานนะคะ จนตะกอนนะคะ มีการสะสมและถูกบีบอัดนะคะ กดทับ แล้วเกิดการเชื่อมประสานจนกลายเป็นหินนั่นเองนะคะ หินอัคนีแทรกซ้อนนะคะ จะเกิดจาก แมกมานะคะ ดันตัวขึ้นมาอยู่บน บริเวณใต้เปลือกโลกที่มีอุณหภูมิต่ำนะคะ แมกมาก็จะเย็นตัวลงอย่างช้าๆ แล้วก็จะกลายเป็นหินนั่นเองนะคะ และสุดท้ายก็คือหินแปรนะคะ จะเกิดมาจากการแปรสภาพของหินอัคนี หินตะกอนหรือหินแปรนะคะ ซึ่งจะเกิดจากความร้อน ความดันนะคะ โดยมีกระบวนการทางเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองนะคะ และนี่ก็เป็นสรุปเนื้อหาในการเกิดหินนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ หัวข้อต่อมาก็คือวัฏจักรหินนะคะ วัฏจักรหินเนี่ยเราก็จะตั้งหลักๆเลยก็จะมีอะไรคะ แมกมาใช่ไหมคะ แมกมาเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการทับถมและแข็งตัวจะกลายไปเป็นหินอัคนีนะคะ แล้วหินอัคนีเนี่ยมีการผุพังสึกกร่อนและทับถมก็จะกลายมาเป็นตะกอนนะคะ แล้วตะกอนนะคะจะเกิดการทับถมและแข็งตัวนะคะ จะกลายมาเป็นหินตะกอนนะคะ ซึ่งหินตะกอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีการผุพังสึกกร่อนและทับถมก็จะกลับไปเป็นตะกอนเช่นเดิมได้นะคะ และหินตะกอนนะคะ ถ้าเกิดว่าได้รับความร้อนและความดันนะคะ หินตะกอนก็จะกลายมาเป็นหินแปรนะคะ และหินแปรนะคะ เมื่อผุพังสึกกร่อนและทับถมนะคะ หินแปรจะแปรสภาพไปเป็นตะกอนนะคะ แต่ว่าถ้าหินแปรนะคะ มีการหลอมละลายนะคะ ก็จะกลายมาเป็นแมกมานั่นเองนะคะ แมกมาเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีการเย็นตัวและตกผลึกก็จะกลับไปเป็นหินอัคนี นะคะ หินอัคนีถ้าเกิดว่าได้รับความร้อนและความดันนะคะ หินอัคนีก็จะแปรสภาพมาเป็นหินแปรนะคะ และนี่ก็เป็นวัฏจักรของหินนั่นเองนะคะ วัฏจักรหิน ต่อมานะคะ ประโยชน์ของหิน ซึ่งเราศึกษากันไปข้างต้นนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ประโยชน์ของหินเนี่ยมาดูค่ะ หินแกรนิตนะคะ เราจะใช้สำหรับปูพื้นนะคะ ปูพื้นทางเดิน หรือว่าสร้างเป็นปูพื้นกระเบื้องพื้นบ้านได้นะคะ ต่อมาค่ะ แร่ฟลูออไรด์ใช้เป็นส่วนผสมของยาสีฟันใช่ไหมคะ แร่ทองคำนะคะ เราก็จะใช้ทำเป็นเครื่องประดับนะคะ แร่ควอตซ์นะคะ จากหินทรายเนี่ยเราก็ใช้ทำเป็นกระจกได้นะคะและนี่ก็เป็นการสรุปเนื้อหาเรื่องหินในธรรมชาตินะคะ และก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ครูนี้จะให้เด็กๆนะคะ เตรียมกระดาษ เอ สี่ ขึ้นมานะคะแล้วเปิดหนังสือไปที่หน้าหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะคะ หน้านี้เนี่ยจะให้เด็กๆเนี่ยเขียนแผนผังแผนภาพนะคะ หรือว่าเขียนสรุปความรู้นะคะ เรื่องหินในธรรมชาตินะคะ ให้เด็กๆทำใส่กระดาษ เอ สี่ นะคะ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ สรุปความรู้เกี่ยวกับเรื่องหินในธรรมชาติใส่หัวข้อให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะถ่ายภาพนะคะ ส่งมาทาง ไลน์ โอ เอ นะคะ ส่วนชิ้นงานนะคะที่เด็กๆทำออกมา แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามเนี่ยให้นำมาส่งครูนี้ในวันที่เรากลับมาเจอกันด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ ครูนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ